โถ่ย แม่นะแม่แค่นี้ก็ทำเป็นบ่นไปได้ เข้ากันสายนิดเดียวเอง เอาเฮ้ยคุณ คุณ คุณ หยุดก่อน หายไปไหนละ เร็วจริงๆนี่ เดี๋ยวก่อนคุณ แค่อยากจะบอกว่าฉันไม่ใช่ขอทาน อะไรวะเนี่ย
ใช่สิแก น่ากลัวมาก นี่เขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่าไปอินเดียอย่าเผลอสบตากับขอทานเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าขอทานมันเห็นเข้าอ่ะมันจะตามเราทั้งวันเลย แต่เนี่ยฉันยังไม่ทันได้ไปสบตาด้วยเลย ตามฉันซัดฉันหลอนไปหมดแล้วอะ เออ งั้นเท่านี้ก่อนนะแก ฉันจะรีบเอา product ไปเสนออะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ อืม มั่นใจหน่อยนะฟาง ของแกดี แกต้องขายได้ ต้องทำได้ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้
ฟางใช่ไหม
ฉันต้องทำให้ได้
นี่เธอ
เออคือหนูต้องทำให้ได้ค่ะ อ๋อโอ๊ยขอโทษค่ะ คือหนูชื่อชินเชตาค่ะ
เธอบอกฉันมาในไลน์แล้ว ไหน product ล่ะ ฉันมีเวลาไม่มากนะ
เนี่ยค่ะ
ไหนลองพูดสรรพคุณให้ฉันฟังสิ ว่ามันเหมาะสมกับที่ฉันจะลงทุนกับเธอหรือเปล่า
คือสรรพคุณของ product น้ำเห็ดตัวนี้นะคะมีหลายอย่างมากเลยค่ะมีทั้ง
นี่เธอ
นาย ตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เธอนั่นแหละเป็นบ้าอะไรอยู่ดีๆกระเป๋ามาฟาดนะฉันเนี่ย
นายนั่นแหละที่เป็นบ้าฉันให้เงินนายไปแล้วอ่ะยังจะตามมาทำอะไรอีกฮะ
ฉันแค่อยากมาบอกว่าฉันไม่ใช่ขอทานฉันแค่นั่งเซ็งๆอยู่นี่เอง
ฮะ นายว่าอะไรนะ
ก็ฉันไม่ใช่ขอทานไงเธอนั่นแหละเอาแต่เดินไม่ฟังอะไรเลย
เออ แล้วใครจะไปรู้เล่าก็เห็นมีกงมีแก้วอยู่อ่ะ
นี่มันอะไรกัน
ก็ ก็ยายเนี่ยดิอยู่ดีๆก็เอากระเป๋ามาฟาดหน้าผม เออแม่แล้วแม่มาทำอะไรที่นี่เหรอ รรู้จักกันเหรือครับ
แม่
นี่ แกตาหนึ่งแกเลิกทำตัวเหลวไหลสักทีนะฉันอะเบื่อจะพูดกับแกละให้ไปทำงานวันแรกก็สายแล้วอย่าให้ฉันจัดการกับแกขั้นเด็ดขาดนะ
เออเดี๋ยวสิคะ แล้ว product ของหนูล่ะคะ
เอาไว้คุยกันวันหลังวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์แล้ว
เออแต่ว่าหนูเดินทางมาไกลมากเลยนะคะแถมเงินทุนหนูก็มีไม่เยอะด้วยค่ะ
นั่นมันเรื่องของเธอถ้าหากรอไม่ได้ฉันก็ไม่เอา
เออเดี๋ยวก่อนสิคุณ นี่คุณ
อะไร จะตามมาทับถมฉันหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้น คือ ผมรู้สึกผิดน่ะที่เข้าไปขัดการคุยของคุณ
แล้วยังไง
ก็ผมรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณลำบากก็เลยมาขอโทษนี่ไง
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันแก้ไขอะไรได้ไหมล่ะ ฉันต้องใช้เงินเก็บของฉันทั้งหมดอะ เพื่อมาทำไอ้น้ำเห็ดนี่ แถมยังไปเสนอขายใครเขาก็ ยังไม่สำเร็จเลย นี่ถ้าเกิดว่าพ่อฉันยังอยู่นะ เขาคงอับอายที่มีลูกสาวไม่ได้เรื่องแบบฉันแน่เลย
โถคุณ ผมเองก็ไม่ต่างอะไรจากคุณหรอก ไม่ได้ยินที่แม่ผมพูดหรือไงไปทำงานวันแรกก็สายซะแล้ว เอ่อ อันนี้คืออะไรหรอ
นี่เป็นน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพอะ แก้ไอละลายเสมหะ คือ ที่บ้านฉันทำฟาร์มเห็ด แต่มันก็ขายไม่ค่อยได้ราคาแล้วแหละ ฉันก็เลยพยายามที่จะหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้มันอะ แต่ก็ยังขายใครไม่ได้เลย ส่วนแม่คุณก็เป็นรายที่เจ็ดแล้ว ป่านเนี้ยที่บ้านฉันโดนตัดไฟไปแล้วมั้ง
อย่าเพิ่งยอมแพ้สิคุณ คุณทำมาขนาดนี้แล้วลองพยายามดูอีกสักหน่อยสิ
ฉันหมดกำลังใจแล้วแหละ ฉันไม่เห็นหนทางจะไปต่อเลยอะ
ผมรู้จักคนหนึ่งคนที่ช่วยคุณได้นะ
อืม มัน มันปลอดภัยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีอย.รองรับค่ะ แล้วฉันก็เชื่อว่าน้ำเห็ดของฉันเนี่ยดีพอที่จะช่วยบรรเทาอาการของคุณได้นะคะ
เอ๊ะ กินปุ๊บรู้สึกดีขึ้นปั๊บเลย น่าเป็นว่า ผมจะลงทุนกับพวกคุณครับ แต่ว่า คุณต้องปรับปรุงสูตรให้รสชาติมันกินง่ายกว่านี้นะครับ ตอนนี้รสชาติมันยังกินยากอยู่ ถ้าเกิดคุณทำได้เนี่ย ผมจะให้ทั้งสถานที่ผลิตแล้วก็เงินทุนกับพวกคุณ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ น้ำเห็ดของฉันเนี่ยปรับปรุงสูตรได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แถมใช้เวลาไม่นานแน่นอนค่ะ
ขอบใจมากเลยนะตี ไว้วันหลังจะแวะมาหา
เฮ้ย ขอบใจอะไร แกก็รู้ว่าฉันไอเรื้อรังมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไอเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ฉันกินแล้วฉันรู้สึกว่าฉันดีขึ้น ฉันเต็มใจลงทุนอยู่แล้วเพื่อน
อืม รสชาติอร่อยแล้ว
นั่นไง ฉันว่าแล้วว่าต้องไม่ผ่าน ฮะ นายว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่ารสชาติอ่ะมันได้แล้ว
จริงเหรอ เย้ เย้ เออ เออ โห นี่มันความฝันฉันชัดๆเลยอะโรงงานน้ำเห็ด
เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าคุณทำได้ นี่ถ้าคุณไม่ถูกแม่ผมไล่ออกมาเนี่ย คุณก็คงไม่ได้ที่นี่หรอกมั้ง
แหม ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีเลย เดี๋ยวคุณอะเข้าไปช่วยฉันเตรียมความพร้อมก่อนที่พนักงานจะเริ่มมาทยอยสมัครงานกัน
ครับครับได้ครับ แหมใช้ใหญ่เลยนะเนี่ย
คุณฟางและคุณหนึ่ง เจ้าของบริษัทน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพ ตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองมากในตลาดหุ้น มูลค่าของบริษัทกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แหม ดูภูมิใจจังเลยนะคุณ
ก็แน่สิ ฉันพยายามมากเลยนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อะ
ยินดีด้วยนะครับ
แต่ฉันก็ต้องขอบคุณนายด้วยนะ ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้อะแล้วถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากให้นายอยู่ช่วยฉันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
<coughs>
เอ้าคุณแม่ มาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ
ก็ข่าวพวกแกสองคนอ่ะมันหนาหูมากเลยฉันก็เลยมาหาแกนี่ไง แต่หนึ่งแกน่ะพิสูจน์แล้วนะ ว่าแกจะทำอะไรจริงๆแกก็ทำได้ เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยจะยกตำแหน่งรองผู้จัดการตลาดให้แกดูแล เอ้าคิดอยู่นั่นแหละอยากเป็นมานานแล้วไม่ใช่เหรอหึ
ขอบคุณครับแม่ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งบารมีครอบครัว ผมอยากอยู่ที่นี่ดีกว่าครับ
ลูกชายฉันโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วสินะ งั้นฉันไปก่อนละ จะแต่งเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวฉันจะไปขอ
แม่เขาพูดอะไรกับคุณเหรอ
อ๋ออ๋อ เปล่าไม่มีอะไรหรอก เออเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวออกรายการไม่ทันน่ะ เร็วไป
เดี๋ยวก่อนสิคุณ รีบร้อนอะไรแต่แรกยันจบเนี่ย คุณรอผมก่อน
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณโรงงานเคนโกเนะและสตูดิโอแสงและเงาที่ให้ใช้สถานที่ถ่ายทำ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทะเล้นฟิล์มด้วยนะคะ